ถ้าไม่รู้ว่าสีไหนให้ตรงนี้ ออกไปข้างหน้า แนะนำให้ปิด เขี่ยลงไปแล้วปิด ใส่แผง เขาจะบอกหนึ่งทำยังไงสองสามทำตามขั้นตอน ยกอันนี้ขึ้น หนึ่ง สอง ไล่ ให้สายมันเข้าไปตัวเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยเขาหน่อยนิดนึง ตรงนี้เป็น warmer ตรงนี้เป็นฝั่งน้ำยา สายไหนไม่เกี่ยวเอาออก ปิดประตู ข้อสี่ ปิดประตู ข้อห้า ใส่ transducer ตามสี เขาก็จะบอกอยู่แล้วสีเขียว เขาก็ดูตรงไหน เขียว เขียว แบบนี้
ง่ายกว่า ซีอาร์
เหลืองต่อเหลือง
ทีอันนี้ดูแบบว่าล็อกเข้าไปเลย
ซึ่งอันนี้นะคะในการต่อ transducer หมุนให้แน่น ทุกครั้ง
ไปตรง อืม ถึงมือยังเสร็จยังไปตรงไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงได้ตรงปลายเท้า
ถุงเดนอันนี้
อันอันนี้เราแค่ดูกราฟิกตามตามเขาเฉยๆถูกไหม
ก็อ่านตามอันนี้ด้วยแล้วก็ดูรูปด้วยค่ะถ้าสมมติว่าเราจะต่อนะคะพี่แบบต่อไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ตามนี้ ดูด้วย อ่าถ้าถ้าเป็นแล้วก็คือตอบได้ปกติไม่ต้องดูกราฟิกถูกไหมอ๋อ
ใช่
เอาพี่เข้าไปก่อน
หนูก็อยากทำแบบนั้น
อ่าปรับปรับ
พี่เข้าไปก่อน
อันนี้ทิ้งลงไป
อ่า
พี่เข้าไปข้างใน
ในถุงนะคะ ทุกอย่างนี้ให้ใช้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้ง
อ่าฮะ
หรือถ้าเรามีถังน้ำอะค่ะ สามารถเอาถังมาแทนถุงก็ได้แต่พอดีถุงมันสะอาดเนาะหนูก็ใช้นี้ได้เลย
อืม อืมสะอาดกว่า
มันน้ำอะไรของคุณมันเยอะมากเลยนะ
แต่ก็ต้องกดปุ่มเลื่อนอยู่ดีใช่ไหม คือถ้าเรา
ไม่
ถ้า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 เป็น
ไม่ดูกราฟิก
คือถ้าพี่เก่งแล้วอะไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องดู ไม่ต้องดู
ไม่ต้องกดปุ่มเลยใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือน ซี อาร์ ที
เหมือนเรากดเพื่อดูหน้าจอถัดไปว่าจะทำขั้นตอนอะไรต่อไปถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาฉีดเอาแขนลงมา
อันนี้ กดอันนี้สอนอ้อยสอนพี่เฉยๆ แล้วก็
อืม
อืมอืมอืม
นี้ transducer ตัวนี้ ทุกอย่างใช้หมด
ข้างเตียงลงอ่ะ
สี่เหลี่ยม ทีนี้ฝั่งบัตร
คือแม่เราเหรอลูกก็ไม่ได้ไปไม่ได้ถ่ายไปถ่าย
อืม
อย่างเอาออกมา กด ดูตรงนี้ ตรงนี้
อืม
สอง
อ๋อเจ็บเหรอเจ็บเหรอ
ตรงนี้ แค่กดลงไป
ดึงแขนมาอย่างนี้ก็เจ็บเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้บัตรปั๊ม สีแดง
ละลายไล่
อันนี้ Air Free Chamber ก็กด ตัวนี้จะอยู่หมุนตามเข็มนาฬิกา กดจิ้มลงไป มันจะมี พอสีก็ใส่ transducer
โอ้ยไม่รับรับ
ถ้าไม่รู้ใส่ตามสีตามรูปไปก่อน จะเดินง่าย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่จิตเดี๋ยวดูให้
มันบอกว่าอะไรอีก มีไว้อีก ไว้ก็ไล่
เอาบ้วนเองได้เหรอ อ่า
ไว้
อ่าสไลด์ไหมอ่าปากกาสไลด์อ่ะ แคลเซียมแทนช้า อ่ะก็จิตหงายแขนไหมหงายเองไหมหนูจับเจ็บไหม แล้วนะ
ประตู กดเบาๆ ก็ออก อันนี้ใส่ อันนี้สำคัญนะคะ ใส่ปุ๊บ กดเราก็ นี้ ยัดลงไปช่วยเขานิดนึง
มันติดไม่ค่อยอยู่
ปิดเบาๆ
ซื้อยาที่ทา
แค่นี้คือล็อกแล้ว ทีนี้ ดูสีฟ้า
ช้าๆนะสิบนาทีออเดอร์สิบนาทีอะยืนเลย
แล้วก็ฟ้า อันนี้ก็ต้อง sterile นิดนึง
ว่าออเดอร์สิบนาทียืนไป
นี่จะเป็นเป็นสายเชื่อม replacement เข้าหาคนไข้
ก็จิตเลยเจ็บนะ
เอาวันนั้นเขาเอาอ๋อเขาทำโนตอ
ใส่สีแดง
เออ
ไล่
หงายแขนให้หนูได้ไหม
บีพีเก้าสิบหกเอง
ใส่ถุง
โน
anticoagulant ถ้าเราไม่ได้ให้
อืม
ยกได้ไหมยกนิดนึงได้ไหม
แคมไว้
มันมองไม่เห็นมันเอง
ขอน้ำเกลือ
เจ็บนะ
วันนี้ต้องทำเฮปารินไหมคะ
พามค่ะพี่
ขวดไหนคะ
คนสุดท้ายค่ะพี่
อาจารย์ให้แค่เซนตรง
ใช่ค่ะ
ไม่ให้
ออเดอร์เมื่อวานมาก่อนเดี๋ยวดูออเดอร์วันนี้ก่อน
แต่เซตยังไงก็ต้องฟาร์มใช่ไหม
พามจะดีกว่าค่ะพี่ เพราะว่าสี่ลิตรเนาะกลัวมันคอต
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
ปูมันจะน้อยๆเลย
นี่
เคาน์เตอร์มันติด
ก็
เธอเอาไปเอาไหนอะ
detector มีสองอัน จะบอกสีอยู่แล้วว่าใช้สีฟ้า detector detector หนึ่ง
เอาไหน กระดาษเหรอ กระดาษเอา
นี่มาจากเครื่องถูกไหม
กระดาษก็ไม่ได้ติด
ใช่ค่ะพี่
เอาอะไร
ปากดูแล้ว
อยู่ตรงนี้ นี่
เดี๋ยวเดียวไปดู
ทุกครั้งที่เราไม่ว่าเราจะเสียบน้ำเกลือเสียบน้ำยา
กระดาษข้างๆตรงข้างล่าง
ให้บีบกระป๋องทุกครั้งไม่ต้องกลัวบีบให้เต็มไปเลย เพราะน้องจะไม่ทำงาน เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากด
ไอ้ตรงเสียงไอ้ตรง
สั่ง ไม่ดูด
ลองดูก็ได้
ต่อตัวกรอง เอาอันนี้มาก่อน ถ้าจิ้มข้อหนึ่ง เขาจะให้ต่อตัวกรองที่สองก่อน อันนี้ก็คือตัวกรองที่สองของเรา
อ่ะ
วิธีต่อก็ ตัว C คว่ำลง หนึ่ง สอง แบบนี้
ตัวกรองตัวนี่เป็นตัวแรก
จริงๆ ตัวนี้คือตัวที่สองค่ะสำหรับเครื่องนี้เขาจะให้ต่อตัวที่สองก่อน
ตัวที่สอง
ค่อยต่อตัวแรก
อืม ตัวที่สองนี่มีคุณสมบัติอะไรเอ่ยตัวนี้
ของเราเป็นแบบเว็บ ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นกรองระบบ
ใช่
autoimmune ทั้งหมดค่ะ แล้วก็พวก
อืม
allergic ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้
อืม
ค่ะ นิยมมากๆตัวนี้
แล้วตัวกรองตัวนี้มันใช้เฉพาะโรคไหมหรือว่าถ้าเป็นอย่างอื่นโรคอย่างอื่นก็ใช้ตัวกรองตัวนี้หรือว่า
ทั้งหมดที่เป็นระบบ autoimmune ค่ะพี่สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ
เอาตัวนี้
ต่อเลยนะคะ
เหมือนเคสนี้
อืม
ใช่ค่ะ หรือถ้าจะเป็นแบบ transplant นะคะพี่
อืม
ก่อนก่อนและหลัง transplant นะคะ ก็จะนิยมมากๆก็ดู
แต่ที่จะ อืมเหมือนเคลียร์ก่อนนะ
ตามสีใช่ค่ะ เคลียร์ก่อนดูตามสี เพราะตัวกรองเราเป็นแบบน้ำนะคะ เราต้องถือให้มันให้มันนิดนึง
ตัวกรองชนิดอะไรเหรอคะ
Wet ค่ะ
ฮะ
แบบ wet ค่ะ wet dry
แบบเว เวท ได้
wet wet ค่ะใช่แบบน้ำ
อืม
ซึ่งไม่ต้องมัด
มันมีชื่อเฉพาะของมันไหมคะ
เอ่อตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าทางบริการค้าของเราคือ Cascade โฟร์ค่ะ Cascade โฟร์ อี ซี สามสิบค่ะ ของเราจะมี
อืม
ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ห้าสิบ จะเป็นไวรัสแล้วก็ตัว
อ๋อ
คอเลสเตอรอลค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็จะมีแล้วแต่สเปคของของโรคที่ที่ออเดอร์ตามทิทเมนต์ของคุณหมอว่าจะต้องการจะ
ใช่ค่ะพี่ ใช่ แต่ถ้าเป็นที่นิยมก็จะตัวนี้กับตัว
กำจัดอะไร
ห้าสิบสำหรับพวกเคสคลินิกอะค่ะ anti aging หนึ่งเนี้ยก็จะใช้
อ๋ออยากสวยอยากเด็ก
ถูกค่ะ เพราะตัวนี้ถ้าเป็น
อ่าได้
อี ซี สามสิบ นี้ใช้แล้วครั้งแรกก็คือน่าจะใสมากคนไข้
สามหมื่นใช่ไหม
ราคาค่อนข้างแรงนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวประเมินประสิทธิภาพจากป้าสมจิตเลย
อืมอืม
<laughs> น่าจะใส่กิ้ง
ก็ใส่ตามใส่ตามนี้ ตามรูปโชว์ไอ้นี่ออกมาก็ใส่เลย
ไม่ต้องฉีด อี ซีแล้ว
ชื่อยังไม่ค่อยคุ้นหูนะ <laughs> ชื่อ
ไม่ต้องฉีดอีซีนะพี่
ของญี่ปุ่น
ตัวนี้เป็นกองของ
ค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้จะทำการ
ครับ เป็นกองที่หนึ่ง
ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเนาะทำหน้าที่แยกเซลล์เม็ดเลือดออก
ตัว
อ่า
จากเซลล์ Plasma ค่ะ
พอแยกเสร็จก็จะไปหาก็หาตัวที่สอง
ก็เข้าตัวกรองที่สองค่ะ ใช่
เพื่อไปเอากอง Plasma ให้บริสุทธิ์เพื่อจะเอา
ตัวใช่ค่ะ ตัวของไม่ดีที่เป็น Plasma ที่เป็นโมเลกุลใหญ่อะค่ะ
อืม
ก็จะถูกทิ้ง แล้วก็ตัวที่บริสุทธิ์แล้วนะคะ จะมาบวกกับตัวเซลล์เม็ดเลือดทั้งหมดอะค่ะ
อืม
กลับคืนมาหาคนไข้พร้อมกับตัว
อืม
replacement ที่เราจะต้องเติมไปค่ะ
ใช้ใช้หลักการแยกไงคะ
ซึ่ง ใช้เป็น membrane technique ค่ะ
เอองั้น งั้นแสดงว่าผ่านตัวกรองตัวนี้ไปก็จะแยก Plasma ออกไปแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะกลับเข้าไปคนไข้เลยหรือว่าจะไป
ค่ะ ใช่ ใช่
mix ไปเจอกันที่ไหนก่อนเข้าคนไข้ไหมฮะ
เจอกันตรงนี้ค่ะ
อ๋อที่ chamber ออกมาตรงนี้
น้องจะรออยู่ตรงนี้ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะสายที่หนูบอกมาตรงนี้ปุ๊บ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 ก็จะ
โอเค อืม อืม
ตามเข้ามาตรงนี้แล้วก็สายสีน้ำเงินก็คือคืนเชิญเข้าไป
โอเคครับ
ตัวกรองที่แยก Plasma ระหว่างเม็ดเลือดแดงกับเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยชื่ออะไรอะคะ
ค่ะ ของเราชื่อของเรานะคะ Plasma โฟร์ โอ พี ศูนย์ห้า ค่ะของเราจะมีศูนย์สองกับศูนย์ห้า ศูนย์สองนั่นจะเป็นของเด็ก ค่ะแต่อ่าแต่ส่วนใหญ่นิยมใช้เป็นศูนย์ห้าคือยี่สิบห้ากิโลขึ้นไปก็ใช้ศูนย์ห้าหมดละค่ะ อันนี้เราต่อเสร็จแล้วเนาะก็ next อีก เรียบร้อยแล้วกด start timing
เม็ดเลือดออกมา
เขาก็จะบอก สิบแปด นาทีในการ timing ค่ะแค่นั้นก็ปล่อยเขาเลยค่ะเขา automatic
อืม
แค่นี้แหละค่ะ
แต่ก็คือปลายนี่ก็น้ำน้ำที่มันมันก็เข้าไปอยู่ในถังไปเลย
น้ำก็จะเข้ามาตรงนี้ ใช่ค่ะถ้าพี่มีถังนะคะ
ถังก็จะดีกว่านะ อืมมันจะได้เห็นน้ำ
อันนี้ของตาฮะ จะได้เห็นตา
โทษนะ เจอตรงนี้แล้ว
ประเด็น
ไม่
รู้ว่าจะปล่อย
วัด
อ๋อห้าลิตร
อ๋อหมายถึงช่วงหนูหนีบ
อ๋อ
ก็หนีบ
อืมอ๋อความดี